สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา ทำความสะอาดเครื่อง 5335 เห็นไหมครับนี่ หมึกเต็มเครื่องเลย ท่อหมึกแตกครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สรวานบ่าวอีสานใต้นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่ครับหมึกร่วง เต็มเครื่องเลย เราก็จะมาถอดชิ้นส่วนทำความสะอาด นี่ครับ หมึกทั้งนั้น ไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้ว่ามาจากไหนจากไหน นี่ดูดีๆดูให้ชัดดูให้เห็นดูให้เต็มตา เป็นสีเลยครับแผง วางไว้ก่อน แล้วทีนี้เรามาถอดตัวนี้ครับ กระบะหมึกกระบะหมึก น็อตสองตัว ยกย้ายใส่สะโพก แล้วก็จะมีฝั่งนี้ด้วยนี่ตรงท่อนี่ไหม น็อตตัวนึง ขันเข้าไป แล้วเราก็ยกออกมา ก็จะได้แบบนี้ ใส่ไว้ และตัวนี้ก็จะเป็น เลเซอร์ เห็นไหมครับ ดำไปเม็ด เลเซอร์เราต้องถอด2ตัวนี้ก่อน แล้วก็ มีสายไฟ ถอดสายไฟก่อน ถอดแจ็คออก ก็น็อตตัวนี้ นี่ เราต้อง ถอดออกให้หมด จะมีน็อต1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว ก่อนอื่นเอานี่ออกก่อน ใส่เข้าไป มีน็อตเลเซอร์ น็อตมันจะยาวกว่าเพื่อนใช่ไหม นี่เห็นไหมครับ น็อตมันจะยาวกว่าเพื่อน จากกันแล้ว นี่พอน็อตออกหมดแล้วเราก็ยกออก ขยับขยับยกซ้ายยกขวา ไม่ออกมีตัวหนึ่งตัวนี้ แล้วก็จะออกมาแล้วใช่ไหม นี่เลเซอร์ สภาพ ดูไม่ได้ เห็นไหม ก็จะมีแต่หมึกเต็มไปหมด ก็ทำความสะอาด ให้ลูกค้าใหม่ เนี่ยพวกถอดออกให้หมดครับ นี่ก็ต้องถอด ในเกลี้ยงอย่าให้เหลือแม้แต่ซาก นี่เห็นไหมครับ ขี้หมึกเพ ไม่รู้มาจากไส ถอดออกครับ เรื่องถอดไว้ใจเรา อย่าใครใส่โน้ตตัวนี้ไปวะ นี่ก็ดิจิต ก็ถอด คือกัน เห็นไหม มันจะร่วงมันจะมาอยู่ตรงนี้ ในนี้ ที่สุดในสามโลก ถมที่ได้เป็นร้อยไร่ กระเป๋าทำความสะอาดออก โอเคครับ โปรดติดตามตอนต่อไป อันนู้นก็เสร็จอันนู้นก็เสร็จแล้วครับนู้นกินไปแล้ว มีอะไรอีกบ้างเอ่ย ถอดแค่นี้ก็พอแล้ว ต้องมากมาย ข้างหลังก็เป่าๆปัดทุๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ ค่อยว่ากันใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดี